เสนอตอน เจ็ดสถานที่ผีเฮี้ยนสุดหลอนในมาเลเซีย หนึ่ง Genting Highlands Resort สุดยอดโรงแรมมีชื่อของมาเลเซีย ที่คุณต้องนั่งกระเช้าขึ้นไป ข้างบนก็จะมีทั้งโรงแรมรวมกันกว่า เจ็ด แห่ง ศูนย์การค้าสวนสนุกคาสิโน ฟังดูเป็นดินแดนแห่งการพักผ่อนใช่ไหมล่ะครับ แต่มีด้านบันเทิงก็ต้องมีด้านมืด ว่ากันว่าที่นี่มีผีที่เคยฆ่าตัวตาย เพราะหมดตัวในคาสิโน ภายในโรงแรมก็มีหลายโซน ที่จู่ๆเด็กก็จะร้องไห้ และไม่ยอมเดินผ่านอย่างไม่ทราบสาเหตุ แขกหลายๆคนก็ได้กลิ่นธูปทั้งที่ไม่ได้มีการจุดแต่อย่างใด ห้องพักบางส่วนของโรงแรม ก็ไม่เคยเปิดให้ผู้เข้าพักได้จอง แม้กระทั่งเป็นช่วงไฮซีซั่นก็ตาม โดยเฉพาะชั้น ยี่สิบเอ็ด ที่ว่ากันว่าเป็นชั้นต้องสาปกระทั่งลิฟต์ยังตั้งให้ข้ามชั้นนั้นไปเลยทันที สอง Ghost Hill เพอร์นัง อดีตป้อมทหารที่สร้างไว้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นที่ที่ทหารญี่ปุ่น ใช้เป็นสถานที่ประหารนักโทษ ด้วยการตัดศีรษะ ปัจจุบันพื้นที่โดยรอบบริเวณ ถูกปรับให้เป็นพิพิธภัณฑ์เพอร์นัง War Museum ที่ยังเก็บอาวุธ กระสุนปืนใหญ่ไว้ในสภาพเดิม กล่าวกันว่าที่นี่ไม่ได้น่ากลัวเพราะเรื่องผี แต่น่ากลัวเพราะประวัติศาสตร์ของมันต่างหาก สาม Highland Towers อาคารแห่งนี้ประสบเหตุถล่มลงมา จนมีผู้เสียชีวิตมากมายในช่วงปี หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตึกที่เหลือก็ถูกทิ้งร้างไปด้วยโดยปริยาย เรื่องผีที่เล่าต่อกันมามากที่สุดก็คือ เรื่องที่แท็กซี่รับหญิงสาวขึ้นมาตอนกลางคืน เธอขอร้องให้คนขับช่วยพามาที่นี่ เมื่อแท็กซี่ถามว่าจะไปทำไม ที่นั่นมันเป็นตึกร้างนะ เธอก็ตอบเพียงว่า ชิ้นส่วนแขนขาของเธอยังอยู่ที่นั่น สี่ กัวลาลัมพูร์อินเตอร์เนชั่นแนล แอร์พอร์ต ใครจะไปคิดว่าเราอาจได้เจอผีกัน ตั้งแต่เครื่องลงมาเลเซียเลย ที่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์นั้น สร้างอยู่บนพื้นที่ที่เดิม เป็นสวนปลูกต้นปาล์มมาก่อน ในยามกลางคืนพนักงานสนามบินมักจะเห็น และได้ยินเสียงลึกลับอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงเคยมีลูกเรือ กระทั่งยามรักษาความปลอดภัยถูกผีเข้าด้วย ห้า พูดู เจล เรือนจำเก่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอังกฤษ ยังเป็นผู้ครองอาณานิคมอยู่ พามาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ใช้เป็นที่คุมขังนักโทษเชลยศึก กว่า สองพัน ชีวิตด้วย ทุกวันนี้ยังคงมีคนได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน มาจากแดนประหารอยู่ ทั้งที่ไม่มีคน บรรยากาศก็วังเวง บางห้องอุณหภูมิก็หนาวเย็นผิดปกติ ปัจจุบันเรือนจำแห่งนี้ปิดตัวลงไป และทุบทำลายไปแล้วในปี สองพันเก้า เพื่อสร้างอาคารใหม่เป็นศูนย์การค้า ผู้คนต่างหวังว่าตึกใหม่นี้ จะเป็นอาคารปลอดสิ่งลี้ลับเสียที หก K E L L I E S Castle Perak ปราสาทเก่าทรงยุโรป ที่อดีตเป็นที่พัก ของเจ้าของที่ชาวสกอต เริ่มสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แต่ยังไม่ทันเสร็จ เจ้าของก็ด่วนจากไปเสียก่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก การสร้างจึงหยุดชะงักลง ภายในปราสาทถูกสร้างขึ้นอย่างซับซ้อน มีห้องและทางเดินลับมากมาย คล้ายกับบ้านผีสิงวินเชสเตอร์ ที่อเมริกา ในช่วงกลางคืน ผู้คนมักได้ยินเสียงกรีดร้อง และเสียงบานประตูปิดดังทั้งๆ ที่ไม่มีคนอยู่ เจ็ด เคแรก ไฮเวย์ หนึ่งในทางหลวงที่หลอนที่สุดในโลกทางด่วนสาย อี แปด หรืออีกชื่อหนึ่งว่า เคแรกไฮเวย์ เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เชื่อมต่อระหว่างเมือง กัวลาลัมพูร์ ถึงเคแรก เพอแห่ง เกิดอุบัติเหตุใหญ่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่รถยนต์สิบกว่าคัน ชนประสานงากัน มีผู้เสียชีวิตกว่า สิบเจ็ด คน ส่วนเรื่องเล่าหลอนๆ ของที่นี่กลับให้อารมณ์แปลกๆ มากกว่าน่ากลัว นั่นคือตำนานรถโฟล์กเต่าสีเหลือง ที่อยู่ๆ มันจะปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าคุณ แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เมื่อคุณขับแซงมันได้แล้ว คุณจะเจอมันมาวิ่งอยู่ตรงหน้าอีกเหมือนเดิม แซงอีกก็เจออีก พอพยายามมองเข้าไปในรถ ก็จะพบว่าไม่มีคนขับอยู่ในนั้น เราจะเห็นได้ว่า สถานที่สุดหลอน ในมาเลเซียนั้นล้วนเต็มไปด้วยความลึกลับ และเมื่อผสมเข้ากับความเก่าแก่ ของสถานที่ ที่ผ่านมาหลายชั่วอายุคน และเรื่องราวที่เล่าขานกันปากต่อปาก เลยทำให้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก แต่อย่าลืมว่าถ้ามองในแง่มุมทางประวัติศาสตร์แล้ว ก็ถือว่า แต่ละที่ก็นับเป็นที่เที่ยว ที่น่าสนใจไม่น้อยของมาเลเซีย ใครจิตแข็งใจอยากลองแวะไปเที่ยวก็ได้